ALLRICE ที่ปรึกษาชาวนาไทย ALLRICE เป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้คำแนะนำและสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล องค์ความรู้ด้านการผลิตข้าวแบบครบวงจร การตรวจสอบราคาข้าว การติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง การพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์น้ำ ช่องทางด้านการจัดการตลาด โดยจะใช้ข้อมูลจากเทคโนโลยีวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เข้ามาช่วยวิเคราะห์คาดการณ์วันปลูกข้าวให้เหมาะสมกับช่วงปลูก และช่วยให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติเด่นของโปรแกรม ALLRICE หนึ่ง สามารถให้ข้อมูลองค์ความรู้เรื่องข้าวและการกำจัดศัตรูข้าว สอง ข้อมูลการติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง สาม ข้อมูลปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละพื้นที่ สี่ สามารถเข้าถึงข้อมูลราคาข้าวจากกรมการค้าภายในแบบเรียลไทม์ ห้า มีข้อมูลการพยากรณ์ประกอบด้วย พยากรณ์ราคาข้าวเปลือก พยากรณ์อากาศ และพยากรณ์ในเรื่องปริมาณน้ำ หก ช่วยวางแผนการปลูก โดยสามารถเลือกประเภทพันธุ์ข้าวที่ปลูก วิธีการปลูก และวันที่เหมาะสมในการปลูก วิธีการใช้งานของโปรแกรม ALLRICE หนึ่ง หากเราต้องการทราบข้อมูลด้านข้าว ให้เข้าไปค้นหาได้ที่เมนูองค์ความรู้เรื่องข้าว ซึ่งจะประกอบด้วย สี่ เมนูหลักๆ ดังนี้ องค์ความรู้เรื่องข้าว โรค แมลง และศัตรูข้าว เทคโนโลยีการผลิตข้าว ข้อมูลศูนย์วิจัยข้าว และข้อมูลศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ สอง เมนูติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง โดยเมื่อคลิกเข้าไปจะแสดงข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง และข้อมูลพื้นที่ประสบภัยแล้ง สาม เมนูปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ โดยเราสามารถกดเลือกจังหวัดและอำเภอที่ต้องการดูข้อมูลน้ำได้ สี่ เมนูข้อมูลชุดดิน เราสามารถกดเลือกตำแหน่งในแผนที่ที่ต้องการทราบข้อมูลชุดดิน ระบบจะแสดงคุณสมบัติของดิน ปัญหาและแนวทางการจัดการดิน ห้า เมนูราคาข้าวจากกรมการค้าภายใน เมื่อกดเข้าไปเราจะเห็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับราคาของพันธุ์ข้าวต่างๆ โดยเราสามารถเลือกช่วงวันและพันธุ์ข้าวที่ต้องการได้ หก เมนูรวมพยากรณ์ต่างๆ ซึ่งจะประกอบด้วย สี่ เมนูย่อยดังนี้ พยากรณ์ราคาข้าวเปลือก โดยเราสามารถเข้าไปเลือกช่วงเดือน เลือกพันธุ์ข้าวและความชื้นได้ พยากรณ์โรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล โดยในส่วนนี้จะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับศัตรูข้าว พยากรณ์อากาศตามที่อยู่ในปัจจุบัน พยากรณ์น้ำ โดยเราสามารถเลือกพื้นที่ที่ต้องการทราบข้อมูลได้ เจ็ด เมนูปฏิทินข้าว ในเมนูนี้เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อให้โปรแกรมช่วยวางแผนการปลูก โดยเราสามารถเลือกประเภทพันธุ์ข้าวที่จะปลูก วิธีการปลูก และวันที่จะปลูกได้ ALLRICE ช่วยสนับสนุนการปลูกข้าวให้มีคุณภาพ พร้อมให้คำแนะนำในการปลูกข้าว การพยากรณ์อากาศ รวมถึงการเตือนภัยด้านข้าว เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลด้านข้าวแบบครบวงจร ที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับชาวนาไทย